ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลขอะไรดี
หมายเลขอะไรดีคะ
หมายเลข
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 ได้แก่หมายเลข
หมายเลขหกครับผม
หมายเลขหกค่ะ
ยินดีด้วยครับ เธอมาพร้อมกับความสวยความสามารถนะฮะ และสิ่งสำคัญเลยไหวพริบปฏิภาณต่างๆนะฮะ ถูกอกถูกใจท่านคณะกรรมการของเราเป็นอย่างยิ่งฮะ ในวันนี้เธอเลยสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งมาได้ พร้อมทั้งเงินรางวัลจำนวน ห้าหมื่น บาท สายสะพายและมงกุฎเกียรติยศครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับนะคะ ยูมี Brand Ambassador สองพันยี่สิบ
เย้ ครับ สวัสดีครับ ก็เมื่อวานนะฮะที่เห็นภาพกันไปน้องโบนัสได้รางวัลชนะเลิศในการประกวดเมื่อคืนนะฮะ ก็เป็นธรรมเนียมครับ ปกติแล้วเวลาเราได้ตำแหน่งเนี่ยบางงานเขาก็จะให้เราไปแสดงตัวไปโชว์ตัววันนี้เราก็เลยเออเห็นว่ายังไม่เคยทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการแต่งหน้าแบบเบาๆไปร่วมงาน วันนี้เราก็เลยชวนทุกคนเนาะมาดูว่าการแต่งหน้าให้แบบ เบาๆ สามารถไปร่วมงานได้ไปงานแต่งได้ เนาะมันยังไงเดี๋ยวบาสจะลองลองปรับดูเอานางงามเนี่ยฮะที่ไปโชว์ตัวเนี่ยปรับดูให้มันแบบ อ่อนให้มันดูสดใส เหมาะสำหรับไปร่วมงานไปร่วมงานกับผู้ใหญ่เนาะเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้กันได้ครับ เนาะเหมือนเดิมเตรียมผิว เราก็ใช้ตัวเดิมครับที่เทปที่แล้วที่เราใช้เนาะเรายังใช้ลังโคมเจเนฟิกอยู่เนาะ วันนี้เราก็จะแต่งให้มันดูแบบ เบาๆ soft ๆเนาะไม่ไม่หนักเหมือนเวลาประกวดเนาะวันนี้เราไป เหมือนไปร่วมงานใช้สีเหลืองนะครับ Chanel Base ตัวนี้ มาเทปที่แล้วที่วัดบอกไว้ เออเป็นนางงามเนาะใช้สีชมพูตอนคืนวันนี้ใช้สีเหลือง
วอร์มก่อนนะครับ
นะครับแค่ลงเบสไปอ่ะคือหน้ามันสว่างแล้วมันช่วยได้จริงๆนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบ ยังไม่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 
ไม่เปิดใจกับเบส
เออไม่ไม่ได้ คิดว่าแบบลงรองพื้นไปมันเดี๋ยวก็ไม่เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันช่วยได้จริงๆนะสำหรับ
ก็สว่าง
ยิ่งถ้าสมมติเราแต่งหน้าที่มันเบาที่มันซอฟต์ใส่แล้วอะมันควรจะแบบรองพื้นมันควรจะบางเนาะก็ ให้เห็นมาจาก เนื้อใน วันนี้ขอเปลี่ยนตัว primer เนาะ ขอใช้ตัวนี้ ครับต่อไปนะฮะเป็นตัวคอนซีลเลอร์เนาะบัสกลับมาใช้ตัวเดิมตัวนี้อ๋อบิดได้ <laughs> โอเค เอสเต้นะฮะที่ เคยแนะนำว่าชอบ มันจะเป็นน้ำฮะเนี่ยเป็นน้ำถ้าแต่งหน้าที่มันใสๆแล้วอะบัสก็เลยจะชอบตัวนี้มากกว่าเห็นไหม เนี่ยวางไปมันก็ก็ปิดเลยนะ สำหรับคนที่อย่างโบนัสเงี้ยชอบแต่งหน้าโดยใช้คอนซีลเลอร์ เป็นหลักอย่างเดียวเนี่ย
เป็นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เนี่ยอันเนี้ยดีเลย เออ
โอเคได้แหละ
นี้ รองพื้นเนาะเราก็ยังเลือกใช้ตัวเดิมลังโคมแต่ วันนี้เราจะลองเอามาผสมกับ เอสเต้ Double Wear นิดเดียว
นิดเดียว
เนาะ นะฮะเรามาผสมกันก่อนเนาะผสมที่หลังมือก่อน ปึ๊บแต่วันนี้ขอ ลองเอาอันนี้ครับ เพื่อนๆน่าจะเคยใช้กันนะ เอามาผสม ให้หน้ามันดูมีความ โกลว์ เดิมวิธีการลงรองพื้นของบาสคือบาสจะแตะเป็นไข่ปลาทั่วทั่วหน้าเลยครับ เขาจะไม่ไม่ค่อยปาดสี่อันแล้วแล้วก็เกลี่ยอย่างเงี้ย คือไม่ไม่อยากจะ เถื่อเรียกว่าย่นหน้าน้องไปมา พับตัวรองพื้นนะฮะชุบน้ำก่อนเนาะเพื่อ เกลี่ยแล้วมันจะได้บางเบา แต่จริงๆวันอย่างวันเนี้ย บางเบาอ่ะเราใช้ กันก็ได้นะ แต่มันลืม <laughs> หยิบไม่ทันแล้ว จะได้เมื่อวานไม่ ได้ทำคลิปเพราะว่าเขาให้ไปรายงานตัวแต่เช้าตั้งแต่ เที่ยงเนาะเราก็ต้องแต่งหน้าแบบ เลยไม่มีโอกาสได้แบบ เอาภาพติดขอบเวทีมา ให้ดูเหมือนคราวที่แล้ว เราใช้คอนซีลเลอร์ของถาดครับว่าอันนี้ที่เรามีมันขาวไป เนาะเอามาผสมแล้วกันมาผสมเอาคอนซีลเลอร์สีขาวนั้นมาผสมกับตัวรองพื้นเนาะ ให้สีมันดู drop ลงไม่สว่างเกินไป คอนซีลเลอร์รอบนี้บัสจะลงเพื่อ เน้นจุด รับแสงแล้วก็กลบใต้ตาด้วยบัสก็จะ ใต้ตาตรงแก้มนี้ คางจมูก ขอโทษนะครับ เมื่อกี้นี้ เออ
ไม่ได้กดสายเข้า
มี ใช่มีสายเข้าวิดีโอก็เลยตัดไป ก็ เลย
เมื่อกี้
มันข้ามขั้นตอนอันนี้ไปครับ เราใช้รูดแก้มน้ำโดยใช้อันนี้เนาะนา
ตรงนี้
ใช่เนี่ยสีชมพู ปัดก็คือวางตรงนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาพับเกียร์ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลงแป้ง แป้งทีนะฮะ แป้งฝุ่นตัวเดิม แต่ทีนี้เมื่อกี้นี้บัสบอกไว้คือบัสจะลงแป้งโดยใช้พับเนี่ย ตบแป้งก่อนทั่วหน้าปุ๊บ ทั่วหน้าแล้วปุ๊บ บัสจะใช้พู่กันเนี่ยครับ คือบางคนเขาจะใช้พู่กันเลยตั้งแต่แตะแป้งแล้วก็ลงเลย แต่สำหรับบาสบาสไม่ถนัด ก็เลยวางอันนี้ก่อน และเทคนิคคือเอาอันนี้มาเกลี่ยให้มันบางเบา โดยวิธีการวน วนให้ทั่วหน้าเลยครับ ค่อยๆวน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 ทั่วหน้า จนหน้ามันจะดูใสแล้วมันจะขึ้นเงาขึ้นมาฮะ โอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้ที่ข้ามไปก็
แค่นี้เนาะ
เนาะประมาณนี้ คิ้ว คิ้วขอใช้แค่สองตัวนี้ครับ ของที ปึ๊บ อ่อนๆ อ่อนเลย ใช้สีอ่อน ปัด ปัดตรงคิ้ววันนี้คิ้วจะไม่คม ลองดูเทคนิคกันดูว่า แต่สัดส่วนคิ้วเท่าเดิมนะครับ หัวคิ้ว กลางตา หางคิ้ว ใช้อันเนี้ยปัดไปก่อนเลย วันนี้จะให้คิ้วดูฟุ้ง แล้วก็ดูเป็น ธรรมชาติ สีเข้มนะครับ เหมือนเดิมที่บาสเคยบอกคือสัดส่วนของคิ้วก็คือจะนี่ นี่หัวคิ้ว แล้วก็ลืมตา ลืมตาดู ปึ๊บ นี่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ จุดหักคือตรงนี้ ท้ายตาดำ แล้วก็หางคิ้วอยู่ตรงนี้ ก็คือวัดจากปีกจมูกไปหางคิ้ว เหมือนเดิม ปึ้ง วาดแค่ช่วงกลางหางคิ้วครับ วันนี้เราจะไม่ค่อยไปยุ่งกับหัวคิ้วเนาะ ปึ๊บ นี่ อันนี้คือหางคิ้วเมื่อกี้ที่เรามาร์กไว้ ลากจากเส้นตรงมาเลยครับ บ๊อบบี้บราวน์สีคาเมลตัวนี้ครับ ระบายข้างใน เอเราจะประมาณนี้นะ วันนี้คิ้วฟุ้งๆ ย้อมขนคิ้ว มาสคาร่าย้อมขนคิ้วครับ วิธีการเหมือนเดิมครับ ย้อน ปัดย้อนขึ้นมาให้หมด ทุกเส้นเลยนะครับ ย้อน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  แล้วค่อยปัดเรียงเข้าไป นี้เราอาจจะต้องเซตเขาด้วยการใช้แว็ก มันก็ใช้แว็กที่ที่ใช้ทำผมเนี่ยแหละฮะ เอามาใส่เขาเรียกว่าอะไรแปรงแล้วค่อยปรับ เก็บ ปึ๊บให้มันอยู่ ก็จะประมาณนี้คิ้วฟุ้งๆปุ้งปุ้งขั้นตอนต่อไป เราจะมา ใส่ดั้ง วันนี้ใช้นี่ครับตัวนี้ครับแม็ก ปึ๊บ สีมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ที่จะแบบ ร้อนๆแต่ไม่ค่อยเข้มมาก ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน เหมือนแป้ง finishing มั้ง ไม่แน่ใจ ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย ตัวนี้เน่หรือแมงที่ซื้อมา
ใช่ใช่ใช่
เนาะ คือมันสีมันจะอ่อนกว่าไอตัวเจ้า Too Faced ของเดิมที่เราใช้มันเป็น Too Faced เนาะซึ่งสีมันจะเข้มกว่า
แต่มันไม่ค่อยพุ่งนะ
ใช่วันนี้เราแต่งลุคอ่อนไง เนี่ยครับสีมันจะวันนี้เราเลือกใช้สีนี้เพราะว่าเราอยากให้มันดูอ่อนดู soft ลงแต่อย่างถ้าประกวดอย่างเมื่อคืนอะเมื่อคืนเราใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าเราต้องการให้อยู่บนเวทีแล้วมันพุ่งดูมีมิติเนาะวันนี้เราเลือกใช้อันนี้เราจะลงแค่ตรงนี้เนาะที่บาสเคยบอกหน้าลองบนนั้นเขาแข็งปุ๊บบาสจะลงแค่ตรงนี้แล้วค่อยๆไล่อ่อนไป จะไม่ได้เข้มทั้งแท่งนะครับ วันนี้ขอ มาใช้ตัวนี้ ไม่รู้ว่า
จากเกาหลี
เออ ลองเอาอันนี้มาใช้ทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันเป็นเนื้อเนื้อ น้ำน้ำครีมครีมอย่างนี้เลยครับ เอามาลงที่เปลือกตา ตึ้ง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  จะบอกว่าสีนางแน่นอยู่นะ บอร์ดของเราตัวเดิม ตัวนี้ครับ เราใช้ตัวนี้วันนี้เราใช้ ไม่ต้องเข้มมาก ใช้สติกเกอร์ แปะตาแผงเหลืองนี้นะ วิธีการติดคือติดทับเส้นตาไปเลยครับ อันนี้อันนี้แล้วแต่บางคนนะครับบางคนก็ถนัดติดตอนก่อนรองพื้น แต่ของเรา เราจะติด ตอนหลังทาตาสีตาเสร็จแล้ว ลืมตาปุ๊บเห็นไหมมันจะชัดเลยสอง มันจะทำให้ชั้นตาดูหวานขึ้นเราอาจจะไม่ต้องลงสีให้มันเข้ม ทีนี้เราเอาสีเข้ม เมื่อกี้ใช้สีสองสีนี้ ทีนี้เราใช้สองสีนี้ คัดหางท้ายตาอีกทีครับ เป็นสีที่สามนะ เราใช้ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์ มาใช้อันนี้วาดทั้ง inline ทั้งอายไลเนอร์ข้างบนเลย วันนี้ใช้ของ Makeup Forever ครับ สีดำสนิทเลย เหมือนเดิม warm หลังมือปึ้งตึ้ง ระวังนะ อันนี้แบบเนื้อเขานิ่มมาก พอเรามือหนักไปแล้วบางทีมันจะเลอะ เนื้อเขานิ่มมาก เขียนให้ชิดตาขอบตามากที่สุดครับ วันนี้เราเป็นเส้นบางๆพอ ปึ๊บ นี่เราก็จะขอ inliner บางๆนิดนึง วิธีการคือให้เขามองต่ำมองพื้นครับ แล้วก็เปิดเปิดตาขึ้นมา เนี่ย ลงหางตานิดไทยอ่ะเรียกว่าอะไร ตาล่าง แต่เอาแบบท้ายๆนิดๆตัวนี้ครับ ทีนี้นะ ลงทับ ดำเมื่อกี้เราลงครับ จากนั้นใช้อันนี้ครับ
กลับมาจนได้
Eyeshadow Stick ใช่ แต่เอากลับมาใช้ตาล่าง เพราะว่ากี้มันเป็นน้ำเนาะ ไอตัวข้างข้างบนน่ะ ถ้าเราเอามาข้างล่างมันก็จะลำบาก เพิ่มตัวนี้ปุ๊บ แม็กครับ มันจะเป็นเนื้อแบบครีมครีม เอาหัวตาหน่อยตาตา ใช้ตัวทอมฟอร์ตัวนี้ครับ เอามาเกี่ยวตาล่างหน่อยข้างบน ใช้ตัวนี้ Dior Backstage เอามาลงช่วงหัวตาให้มันดูมีประกาย ลองเอาใช้ Fenty ครับตัวเนี้ย ตัวนี้ใช้ได้หลายอย่างนะ ปัดแก้มก็ได้ เดี๋ยวลองปัดเราใช้ตัวนี้มา เพราะว่าชุดที่เราจะใส่วันนี้
สีออกแบบนี้
สีแบบเนี้ย คล้ายๆอย่างเงี้ย ว่าพยายามจะดึงเข้ามา
ดีถ้าเราใส่ชุดสีฟ้าล่ะ
เมื่อคืนไงเป็นไง
แล้วเราเราทำทาสีฟ้าไหม
เอาจริงคือสีที่รอดกับทุกชุดคือสี น้ำตาลเข้ม น้ำตาลทองก็ไปได้กับทุกชุด อึ๊บ
มาสคาร่าของแม็กค่ะ อันนี้เป็นของส่วนตัวของฉันเอง
พูดมากันแล้ว นี่ตาล่าง ตาล่างเทคนิคของการปัดมาสคาร่าตาล่างคือบัตจะไม่นอนอย่างนี้นะ จะเรียงเส้นไว้นี่ทีละเส้น เหมือนกับ ไม่รู้นะว่าเหมือนกับเวลาอย่างเงี้ย ถ้าวางอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกว่า มันไม่ดึงอะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย เริ่มเหมือนเราโน้มขนตามาทีละทีละเส้นได้เลยเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือ น้องให้น้องไปใส่คอนแทคเลนส์ครับ เพราะว่า
เราไปติดขนตาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือปกติแล้วอะทุกคนก็จะใส่คอนแทคเลนส์มา
ก่อน
ก่อนแล้ว แต่ของเราเนี่ยเราใส่ที่หลัง เพราะว่าน้องเขาแบบสามารถใส่ตอนที่หลังได้ ถ้าใครใส่ตอนที่หลังได้ก็ใส่ตอนที่หลังก็ได้เนาะ
ใช
ถ้าน้ำตามันไม่ไหลมาเลยอะครับ
่ ฝุ่นจะได้ไม่ไปแบบ
อยู่ในคอนแทคเลนส์เนาะเพราะบางทีมันเรา
ติดใช่
control ยากครับเวลาแต่งอ่ะฝุ่นมันจะสามารถเข้าไปในคอนแทคเลนส์ได้มันก็อาจจะทำให้ตาแดง พอตาแดงแล้วตาขาวแดงอ่ะมันจะดูแบบไม่สดใส
มัวมน แต่ก็มันก็มีข้อดีถ้าใส่ก่อนก็คือแบบเราก็เล็งกันแต่งได้
อืมใช่เรื่องการแต่งได้แต่บ้านเราขอทำเป็นที่เราถนัดครับ
เดี๋ยวมาค่ะ
นะครับพอเรา แต่งตาเรียบร้อยแล้ววันนี้เราใช้นี่ครับ Charlotte Palette นี่เลยตึงๆเอามาลงเฉพาะจุดไฮไลท์ ปัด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  หน้าดูฉ่ำวาว แต่แนะนำนะครับถ้าสมมติ ตรงไหนที่มันมีสิวหรือมีอะไรเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาพยายามหลีกเลี่ยงมันหน่อยพอดีถ้าเราไป เน้นมันปุ๊บมันอาจจะทำให้อีกสิวหรืออะไรที่มัน
เด่นขึ้นมา
ที่เรากบไว้มันเด่นขึ้นมาได้สีส้มพีชนะครับมาที่ท้ายแก้ม ตึงตึงวันนี้ขอใช้สีนี่ ออกัสม ซึ่งมันก็จะเป็นสีเดียวกับไอตัวนี้ ตึง มันจะเป็นคู่กันอันนี้เป็นรูทน้ำรูทครีมอันนี้เป็นฝุ่นครับ ซึ่งมันก็จะเข้าไปตัวนี้ด้วย นี้มันจะเป็นวาวๆอยู่แล้วนะครับ ปัดไปเลยสีนี้ไม่ไม่ค่อยเข้มมันจะให้ทำให้หน้าดูแบบ warm warm เห็นไหมเมื่อกี้บัตพลาดนิดนึงบัตเผลอไปจิ้มตรงนี้ก่อนเลยพอจิ้มตรงนี้ก่อนปุ๊บเป็นไงสีเข้มอยู่ตรงนี้อันนี้คือผิดเดี๋ยวเราต้องมาแก้กัน เวลา ที่ถูกต้องคือเราต้องจิ้มแต่ตรงนี้ก่อนเมื่อกี้บัตพลาดนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะศิลปะแก้กันได้ ฟืบมันจะไม่ใช้พู่กันใหญ่นะ สำหรับหน้าแก้มมาใช้พู่กันแค่ประมาณนี้ขอใช้นิดนึง ฟืบตัวเมื่อกี้ที่เราเอามาลงตา แตะๆตรงกลางเลยครับ น่าจะดู warm ขึ้น ดูร้อนแรงนี่ลิปสติกใช้ Inglot นะครับสีนี้ ให้ดูสีก่อน ที่จะออกนี้ ปึ๊บ อย่างลุควันนี้เราก็จะ ไม่อะไรไม่ตัดขอบให้มันชัด เหมือนเวลานางงาม ซึ่งบางคนเขาใช้พู่กันพู่กันฟุ้งๆเลยอะมาปัดปัดตรงนี้ แต่ว่า ใช้นิ้วดีกว่า เบอร์ขอบเขาหน่อย โอเคแล้วนะสีเดียวก็ได้นะ ว่านะเดี๋ยวเราไปทำผมแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทาง นี่
ใช่แล้วค่ะ
brand ambassador ยูมี plus
ใช่ค่ะ
พร้อมกับมงกุฎแต่งหน้าทำผมพร้อมตอนนี้รอขึ้นเวทีครับ
รอคิวเนาะยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
ต้องทำอะไรบ้าง
ก็คือโชว์ตัวแต่ก็ไม่รู้ต้องมีการช่วยกิจกรรมอะไรอีกใช่ไหมคะ
เนาะ
ใช่เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ
สวยครบจบ แต่งหน้าเบาๆใสๆ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ให้ดูเนาะ
<laughs> เดี๋ยว โอเคโอเคไปดูกันครับ
Brand Ambassador ยู มี Plus ค่ะ คือหนูชอบตรงที่อันดับแรกคือกล้าลองเพราะได้รับรางวัลอ่าได้รับรางวัลแล้วแถมยังมีคุณสมบัติที่ชอบความประหยัดและคือเห็นผลภายในซองเดียว นี่คือสิ่งที่มันตอบโจทย์กับการที่เรา สามารถเชื่อถือได้ค่ะใช่ก็จะประทับใจเป็นพิเศษค่ะ
โอเคภาพนิ่งนะครับ มองกล้องนี้ครับ สาม สอง หนึ่ง ยิ้ม